ก็ ฟังธรรมกัน เรื่องของการปฏิบัติ ก็คือการเจริญสติ การเจริญสติก็คือการกำหนดความรู้สึก กำหนดความรู้ตัว การเจริญสติคือการที่ กำหนดรู้อยู่ที่กายอยู่ที่จิตของเรา เราจะลุกจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะคู่เหยียดเคลื่อนไหว จะกระพริบตาหรือจะ ก้มเงยหรือจะเอียงซ้ายเอียงขวา ก็เป็นการ เจริญสติได้คือกำหนด ความรู้สึกตัวอยู่ที่กาย กำหนดความรู้สึกตัวอยู่ที่ใจของเรา ฉะนั้นการเจริญสติ จึงไม่จำกัดกาลเวลา ไม่จำกัดสถานที่ เราอยู่ที่ไหนเราก็ ทำได้ เราไปที่ไหนเราก็ทำได้ เพราะฉะนั้น เราจึงต้อง รีบขวนขวายคือกลับมา หาความรู้สึกตัว ถ้าเราไม่ได้สัมผัสความรู้สึกตัว จิตใจของเรามันก็จะเอียงไปข้างซ้ายเอียงไปข้างขวา หรือไปกับ การคิดนึกไปกับ ความปรุงแต่งต่างๆฉะนั้นเราก็เลย ให้ความรู้สึกตัวเป็นตัวดึงจิตของเรา หรือเป็นตัวไถ่ถอน จิตที่มันไหล ที่มันหลงที่มัน ไปกับกระแส หรือไปกับอารมณ์หรือไปกับความคิดหรือไปกับ สิ่งที่กระทบต่างๆแล้วก็ให้ความรู้สึกตัวนี้ ไถ่ถอน หรือชำระ ชำระก็คือ การปรับเปลี่ยนหรือการปรับแก้หรือการ ชำระจิตให้ผ่องใส เพราะว่าการที่มันไปมันก็ต้องขุ่นมัว มันก็ต้องเศร้าหมอง มันก็ต้องเอียงซ้ายเอียงขวา มันก็เลยต้องมีตัวรู้เป็นตัวชำระ หรือเป็นตัวที่จะไถ่ถอน จิตของเรา ให้กลับมาเป็นปกติ การที่เรากลับมาสู่ความเป็นปกติได้ ก็เรียกว่าจิตเรา มีที่อยู่มีที่ตั้ง หรือมีฐาน แต่ถ้าจิตมันไม่กลับ มันก็ไหลไปกับกระแส การที่ไหลไปกับกระแสนะก็เรียกว่าเป็นปุถุชน คือดึงกลับไม่ได้ ดึงกลับไม่เป็น หรือยังไม่รู้จักที่กลับ ก็เป็น ปุถุชน คือ เป็นผู้ที่ยังไม่ข้ามกระแส ฉะนั้นการที่เราดึงจิตกลับมา มาตั้งหรือมาชำระหรือมาเริ่มต้น หรือมา ทำให้เป็นปกติ เขาเรียกว่ามีหลักของกรรมฐาน มีหลักของวิปัสสนา เราก็ เป็นการสัมผัสความรู้ตัว ความรู้สึกตัวมันจะไปไถ่ถอน หรือมันจะไปชำระล้างจิตของเราเอง จุดสำคัญมันอยู่ที่เราต้องรู้จัก หรือสัมผัสกับความรู้สึกตัวเป็น ถ้าเราสัมผัสกับความรู้สึกตัวเป็น หรือ สัมผัสรู้ อยู่กับอาการอยู่กับความรู้ตัว รู้จักความรู้สึกนั่น รู้จักสติ คือรู้จักความรู้สึก ถ้าเรารู้จักหรือรู้สึก สัมผัสได้ ก็ มี ที่อยู่ มีที่ให้จิตเราได้กลับมาแน่นอน แต่ถ้าความรู้สึกตัวมันลิบหลี่ มันเล็กน้อย หรือมันไม่ชัด หรือมันไม่พอที่จะ เป็นหลักเป็นที่อยู่เราได้ มันก็คือ จิตใจของเราก็จะเอียงไปสู่ความไหล ความหลง ความ ไปกับอารมณ์ ไปกับความคิด มันก็จะไปอยู่อย่างนั้น แล้วก็ ไม่มีตัวรู้ก็ไม่มีตัวดึงกลับ เราจะไปดึงจิตเรากลับ เราจะไปใช้ความคิด เราจะไปใช้เหตุผล เราจะไปใช้ สิ่งที่เรียกว่า เป็นความ คิดนึกพวกนี้มันจะไม่กลับ มันจะไม่วาง มันจะไม่วาง มันก็จะเป็นลักษณะ มีการ ไม่เด็ดขาด ไม่ ชัดเจน หรือไม่แม่นยำ แต่ถ้าเป็นความรู้สึกตัวนี้จะแม่นยำ จะชำระจิตได้ หรือให้จิตนี้กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ ให้จิตกลับมาเป็นปกติได้ ถ้าเรามีความรู้สึก ถ้าเราสัมผัสความรู้สึกตัวได้นะ เพราะความรู้ตัวจะตรงข้ามกับความหลง มันเป็นตรงข้าม ถ้ามีความรู้ความหลงก็หายไป ถ้ามีความหลงอยู่ความรู้ก็ไม่เกิด แต่ความรู้จะสู้ความหลงได้ ความรู้ที่เรารู้สึก จะมีพลัง ถ้าเราฝึก ถ้าเราให้ความรู้เติบโต ความรู้สึกตัวจะโตกว่าความหลง คือจะสามารถดึงความหลง ให้หยุดให้อยู่ได้นะ เขาเรียกชำระจิตได้ เหมือนแมวกับหนูเนี่ยนะ แมวมันโตมันก็ต้องตัวใหญ่กว่าหนู หนูจะใหญ่ยังไงก็ไม่โตเท่าแมว หนูจะตัวยังไงก็ไม่มีกำลัง สู้แมวไม่ได้ แล้วจากนั้นตัวความรู้สึกตัว ก็เปรียบอุปมาเหมือนแมว แต่ตัวความคิด อุปมาเหมือนหนู หนูมัน วิ่งมาแมวมันก็จับ แมวจับหนู หนูก็ไปไม่ได้ หนูก็ช็อกหรือหนูก็หยุด ถ้าความรู้สึกตัวใหญ่นะ ถ้าแมวมันตัวใหญ่ แต่ถ้าแมวมันตัวเล็ก หนูมันก็จะ ลากแมวไปเลย คือตัวความคิดเรา เราจะไปดึงความคิด เราจะไปจับความคิด เราจะไปหยุดอารมณ์ เราจะไปหยุดการปรุงแต่ง มันหยุดไม่อยู่ เพราะ กำลังสติมันเล็ก มันน้อย มันไม่มีแรงสู้ มันก็จะทำให้ หนูนี่ลากแมวไปได้ คือ หนูคือความคิดนี่ลากใจเราไปได้ พอมัน ดึงไปใจเราก็จะไหลไป กับความคิดกับการปรุงแต่ง หรือกับอารมณ์ มันมีพลัง มันมี กำลังแข็งแรงกว่า มันก็จะดึง จิตเราไป จิตเราก็จะ วิ่งไปตาม ถูกลากถูกจูงไป ในความคิดปรุงแต่งต่างๆ ก็เรียกว่า สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ ถ้าเราไม่เจริญสติ หรือถ้าเราไม่มาปฏิบัติสู่การตื่นรู้ สู่การรู้ตัวแล้วจะสู้ไม่ได้ จะเอาความคิดไปแก้ความคิด ความคิด ก็คือเป็นหนูเป็นพวกเดียวกัน ความคิดกับอารมณ์เขาเป็นพวกเดียวกัน เราจะเอาเหตุเอาผลไปแก้เนี่ย ไม่อยู่เพราะเขาพวกเดียวกัน เขาดึงกันเขาก็ไปด้วยกัน ตัวความคิดตัวอารมณ์ตัวการปรุงแต่งจิต ตัวไหลไปสู่อดีตอนาคต ไหลไปสู่ความยินดียินร้าย ไหลไปสู่การปรุงแต่ง ยินดีในอารมณ์ ยินดีใน การปรุงแต่งยินดีใน สิ่งที่มา ลากจูงจิต จิตเราก็จะหวั่นไหวก็จะคอยไปกับกระแส ก็จะไม่มีอิสระ ไม่เป็นอิสระก็คือไม่เป็นไทย ไม่เป็นอิสระคือไม่หลุดออกจากวงจร ของความคิดนะ ไม่หลุดออกจากวงจรของอารมณ์ ไปไหนมาไหนก็ถูกอารมณ์ครอบงำ เขาเรียกว่าทุกโขตินนาทุกขปริตา เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว นอกจากจะยังแล้วมันยังไปรอเราอยู่ข้างหน้าอีก ตัวอารมณ์ตัวความคิด มันไม่ใช่ธรรมดาตัวใหญ่ มันมีพลัง แล้วมันก็มีเขาเรียกว่าอัสสาทะ คือมีรสชาติ เขาเรียกว่า ความยินดีเลยล่ะอาสวะ อาสวะก็แปลว่ายินดีในอารมณ์ อารมณ์โกรธแล้วก็ยินดีในความโกรธ อารมณ์ รักแล้วก็ยินดีในความรัก อารมณ์หงุดหงิดแล้วก็ยินดีในความหงุดหงิด คือการที่เราไปยินดีอย่างนั้นก็เพราะ ตัวรู้สึกมันอ่อนมันไม่มีกำลังพอ คือมันไม่ไถ่ถอนมันไม่มีแรงที่จะ ไปต่อสู้กับ ความปรุงแต่งหรือกับ อัสสาทะหรือกับ พวกอาทินวะเขาเรียกว่า เป็นการยินดีเลยแหละ หมกมุ่น หรือว่าลากจูงหรือว่าครอบงำ ถ้าเราไม่ปฏิบัติ ไม่เจริญสตินี้สู้ไม่ได้นะ คือ ไม่มี ตัวที่จะไป ทำให้จิตหมดจดได้แบบสติเลยนะ ตัวสติเนี่ยทำให้จิต เปลี่ยนได้ทันทีเลย เปลี่ยนหลงมาเป็นรู้ได้ทันที เปลี่ยนการยึดมั่นเปลี่ยนกับอัสสาทะหรือเปลี่ยนกับ สิ่งที่เป็นอาสวะคือยินดีในอารมณ์ได้ เพราะเรา มีความรู้สึกตัวที่มัน สัมผัสได้หรือที่มันประจักษ์ คำว่าประจักษ์ก็คือมันแจ้ง มันรับรู้ด้วยจิตของเราได้ มันก็เลยเป็นลักษณะของความประจักษ์แจ้ง คือ จิตของเราก็จะเป็นพลังแบบ มีความไถ่ถอน ความหลงที่มันกำลังไหลได้ เขาจึงเรียกว่าเป็นอุบายหรือเป็นวิธีการ ในการที่จะ ชำระจิตให้ขาวรอบ หรือชำระจิตให้ เป็นอิสระหรือเป็นไทย เป็นไทยไทยก็แปลว่าอิสระไทยก็แปลว่าไม่ตกเป็นทาสนะ เพราะฉะนั้น การที่เราจะปฏิบัติธรรมมันเป็นสิ่งที่ ควรอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ มีความปรารถนา ที่จะ เข้าถึงธรรมหรือจะชำระจิต หรือที่จะไถ่ถอนจิตของเรา ไม่มีวิธีการอื่น เท่าที่อาตมาเองได้ ศึกษามาได้เรียนรู้มาหรือได้ประสบการณ์มา มีการปฏิบัติเป็นความชัดเจนและก็รัดสั้นที่สุด แล้วก็แม่นยำแล้วก็ ประจักษ์หรือสัมผัสหรือเปลี่ยนแปลงได้ ความรู้สึกหรือสติปัฏฐาน มันจะ มีพลัง หรือมีเป็นลักษณะจิตเรา มันได้สัมผัสกับความรู้แล้วมันก็จะ ชำระสิ่งที่จะมาเกาะอยู่กับจิต ก็เรียกเป็นเอกคตาจิต จิตมันก็เป็นหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ก่อนจิตเรามันจะวิ่งไปซ้ายไปขวาเป็นสองเป็นสาม เป็นอดีตเป็นอนาคตอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรนะคนเรานะ นอกจากความหลงกับความรู้ ถ้าเรายังไม่สัมผัสกับตัวสติปัฏฐานสี่ หรือตัว ของปัญญาญาณได้เนี่ยมันก็จะไปอยู่กับความหลงเลยล่ะ เพราะความหลงมันเป็นเจ้าของ มันเป็นเจ้าบ้าน มันเป็นผู้ อยู่กับจิตของเรามานาน เรียกว่าเราตกเป็นทาสตกเป็นเมืองขึ้น ตกเป็นเฉลยศึก อยู่กับ ผู้ที่มีชัยชนะคือความหลงเขาใหญ่ เขาครอบงำจิตเรา มันคือสิ่งที่มันจะเป็นไทยหรือเป็นอิสระนี้มีน้อย แต่พอเรามาปฏิบัติธรรม เราจึงเลือกได้เราจึง พอที่จะไถ่ถอนจิตของเราได้ จิตที่มันเคย ไหลเคยหลงเคย ฟุ้งซ่านเคยยึดเคยเกาะ เคยปรุงแต่งเคยวุ่นวายขัดข้องพอ มันจะมีตัวรู้เนี่ยเข้าไปเป็นตัวตั้งหรือเป็นตัวหลัก ฉะนั้นการที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ย จะต้องกลับมาที่ความรู้สึก ฉะนั้นความรู้สึกจะเกิดขึ้นได้ยังไง อันที่จะทำให้เกิดได้แบบชัดเจนก็คือกายเคลื่อนไหวนั่น กายเคลื่อนไหวหรือการสัมผัสรู้นี่จะชัดเจน จะเป็นลักษณะ เป็นสูตร เป็นการที่ เขย่าธาตุรู้เลย หรือปลุกธาตุรู้ ให้มันตื่น เราจึงถือว่า ความรู้สึกตัวเนี่ยมันต้องสร้างขึ้น การที่เราจะสร้างความรู้สึกตัวได้ เราจะต้องจริงจัง เขาเรียกจริงใจ เขาเรียกว่า ต้องมีความรัก คือรักต่อการปฏิบัติ รักต่อ การที่จะเดินไปสู่ การหาทางออกของชีวิตนะ คือมีเป้าหมายเพื่อที่จะหาทางออก เพื่อที่จะชำระจิต ถ้าเราไม่มีเป้าหมายไปเพื่อชำระจิต จิตใจมันจะไม่มีพลัง ในการที่จะปฏิบัติ พอจะยกมือ พอจะเดินจงกรม พอจะ ออกจากความหลง ออกจากสิ่งที่ มันมีรสชาติ ความคุกคี ความ ติดข้อง แม้แต่การอยู่กับ สิ่งที่มันชวนให้หลงต่างๆ มันออกยาก มันชวนให้จิตของเราไปคล้อง ถ้าเราไม่มีอุดมการณ์ ไม่มี ความที่จะ ไปสู่การ หาทางออกของชีวิตมันก็จะจมอยู่อย่างนั้น ก็เรียกว่าเป็นทาง ที่ไม่ใช่ทาง หรือเป็นทางไปสู่การไม่หลุด ไม่ถอย ไม่ถอน ไม่ทำละจิตนั่นนะ จิตเราก็จะจม อยู่กับกระแสอย่างนั้น ฉะนั้นในการปฏิบัติของเราแต่ละวัน คือไม่มีช่วงไหนที่เราจะปฏิบัติไม่ได้นะ เราเป็นผู้ที่กระทำ เราเป็นเจ้าของกายเจ้าของจิตของเรา ฉะนั้นอิสระของการที่จะ ตัดสินใจการที่จะ อยู่ในเส้นทางเป็นสิทธิของเรา 100% เลย เพราะเราเป็นศูนย์เป็นสถานที่เป็นสัปปายะเพื่อการปฏิบัติ ฉะนั้นเราก็เลยมีโอกาส ฝนจะตกแดดจะออกน้ำจะท่วมก็ไม่เป็นปัญหา การเจริญสตินี้ไม่ได้ติดขัด เราจะต้องแหวกว่ายออกมาจากความหลง มาหาตัวรู้สร้างให้เกิดให้สัมผัส ให้ได้ อยู่กับความรู้ตัวต่อเนื่องเท่าที่เราจะทำได้ ชั่วช้างหวีหูชั่วงูแลบลิ้นอะไรโบราณว่าอย่างนั้น ก็ยังดี ต่อไปเราก็คงปฏิบัติกัน